ไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมละศีลอดช่วงบอซอแนค่ะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการมีส่วนร่วมของประชาชนหวังยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างสันติสุขในพื้นที่ค่ะ เมื่อเย็นวานนี้นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดผู้นำศาสนาและผู้ที่เกี่ยวข้องจาก สิบสาม อำเภอร่วมในกิจกรรมละศีลอดช่วงบอซอแนและละหมาดมักริบพร้อมพบปะพูดคุยถึงแนวทางในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ตลอดจนสร้างการรับรู้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแนวทางการพัฒนาจังหวัดและรับฟังสภาพปัญหารวมถึงความต้องการของประชาชน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสครับกล่าวว่าการเปิดจวนร่วมรับประทานอาหารละศีลอดในเดือนเซาวานตามปฏิทินอิสลามเป็นเดือนถัดจากเดือนรอมฎอนซึ่งเดือนเซาวานครับเป็นเดือนแห่งการเพิ่มพูนคุณงามความดีด้วยการถือศีลอดต่อจากเดือนรอมฎอนอีกหกวันชาวบ้านในพื้นที่ก็จะเรียกว่าปอซอแนเมื่อครบหกวันก็จะมีการเฉลิมฉลองเรียกว่ารายอแนทุกบ้านก็จะทำอาหารเยี่ยมเยียนกันอีกครั้งครับ นี่ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเนี่ยท่านได้จัดขึ้นนั่นเอง
ค่ะ อืม
ปีนี้เนี่ยผมเองได้มีโอกาสก่อนที่จะจัดงานเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ เรียนปรึกษาหรือกับทางท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสท่านก็ให้คำแนะนำว่าเราน่าจะจัด ละศีลอดนะครับในช่วงของปปซเน นะครับก็คือในช่วงหลังเดือนรอมฎอนที่มีการ กำหนดให้มีการถือศีลอดอีกหกวัน สำหรับพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งเป็นหกวันที่ ถ้าเกิดว่าพี่น้องนับถือพี่น้องได้มีการ ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดเนี่ยนะครับก็จะได้ผลบุญเป็นเท่ากับหนึ่งปีทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส ของพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับ